เฒ่า
ยังอีก
เมื่อยบ่
<laughs> วินก็กินนับเงินนี่นี่
เฒ่า เจ้าหูจัก
ไอ้
ไอโฟน สิบเจ็ดบ่เฒ่า
เว้ยกะสิบ่
หูจักบ่
อืม ว่าสิบ่ฮู้จักอยู่ติ เปียดกับบิ๊กเขากันเนาะ
เออนั่นล่ะ
ลูก ลูกฮักเนาะ
เออ
<laughs> กะสิว่าทันสมัยอยู่บ่
<laughs> วันนี้ เออแสดงว่าเจ้าทันสมัยอยู่
อืมเป็นหยังบัดนี้
ถ้าสั้นคันเจ้าเห็น
อืม
อันบิ๊กเอาให้เบสมันบ่
มีหยังอีกบัดนี้
บัดนี้เจ้ากะซื้อ ไอโฟน สิบเจ็ดกับเปหน่องน้ำแน่จ้า
โอ้ยเบิ่งเนี่ย
เปหน่องแน่พอ
เขาสิตายแล้วเขาสิว่าแล้ว
เอา
เฮ้ยนี่หยังก็ใส่ไปเปียง
โอ้ย
<laughs> ภาษาขี้เอเตอร์กับเขา
โอ้ย
<laughs> เอ้ย
โอ้ยโอ้
หืม
ย ปอกค้อนแด พี่น้องเบิ่งเอาปอกค้อนมื้อนี้แม่หน่องมีแอดมีเป็นปอกค้อนได้ถ่ายคลิปให้ได้จ้าพ่อคอนใจดีนะอันนี้เป็นบักนาวที่พ่อค้อนปลูกไว้อยู่สวนแม่หน่องเด้อจ้าเป็นมะนาวยักษ์อีพ่อค้อนได้พันธุ์มาซื้อมาจากตลาดเกษตรได้พี่น้องมะนาวยักษ์เนี่ย มีแต่หน่วยใหญ่พี่น้องเบิ้งไทยพี่น้องเบิ้งแน่ มื้อนี้แม่หน่องสิพามาเบิ่งมะนาวยักษ์นะคะว่ารสชาติมันเป็นไดแม่หน่องสิปาดให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อแต่แม่หน่องทดลองแล้วนะเนี่ย หอมมากนะคะกลิ่นหอมมากนะคะแล้วก็สามารถที่จะไปประกอบอาหารหรือเอาไปทำแดงโซดามะนาว ทำได้หลายอย่างนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะประโยชน์ของมะนาวมะแม่หน่องสิพากิน นี่คือลูกมะนาวยักษ์นะคะปกติแล้วมะนาวมันสิหน่วยซ้ำนี่บ่พี่น้องแต่นี่มันหน่วยใหญ่พ่อคนได้พันธุ์มาจากตลาดเกษตรเพิ่นปลูกให้แม่หน่องนี่แม่หน่องสิเอาไปไว้ทาอ่าทำบุญวันที่ยี่สิบสี่มันสิหอดบ่ต้นมันหักเพิ่นเลยตัดมาก่อนเด้อพี่น้อง ประโยชน์ของมะนาวนะแม่หน่องจะเอาเคล็ดลับมาบอก อันดับแรกเด้อประโยชน์ของมะนาวของน้ำมะนาวนะคะก็คือวิตามินซีเต็มๆอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะวิตามินซีจากธรรมชาติจากมะนาวเลยนะคะประโยชน์ของมะนาวอีกนะคะพี่น้อง ถ้าใครนะคะอยากจะลดหุ่นจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถที่จะกินเพื่อลดหุ่นได้เพราะว่าน้ำมะนาวที่จะช่วยทำให้เราย่อยสลายอาหารที่เขากินเข้าไปมันย่อย เร็วมันก็จะทำให้เราเนี่ย อ่าไม่ได้มาเป็นไขมัน ในคอเลสเตอรอลก็ไม่มีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นผู้ใดอยากจะจอยนะคะสิ่งที่อยากจะแนะนำนะบอกตัวเองได้ดิพี่น้องบัดนี้ได้บักนาวเราบอกค้อนมากินทุกมื้อนะ กินเช้าก็ได้กินก่อนนอนก็ดีนะคะกินกับน้ำเย็นก็ได้หรือน้ำ ธรรมดาก็ได้ อันนี้พ่อคอนเพิ่นเอาน้ำต้มสุกมาให้แม่หน่องนะคะ การกินน้ำมะนาวที่ถูกต้องก็คือไม่ให้ผสมน้ำตาล เพราะว่าน้ำตาลก็จะทำให้เรา อ่าเป็นเบาหวานนู่นนี่นั่นนะคะ การกินน้ำมะนาวนี่ก็คือกินให้ถูกวิธีคือเราจะเอามะนาวผ่าลงแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็กินเลยนะคะ หนึ่งวิตามินซีสองลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดนะคะ แล้วก็ย่อยสลายอาหารที่เรากินเข้าไป เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าประโยชน์ของน้ำมะนาวมีหลายของแต่แม่หน่องจำได้ซ้ำนี่พี่น้อง เอาเป็นว่าผู้ใดอยากลดหุ่นมา อันนี้มะนาวยักษ์นะ เดี๋ยวเข้าสิผ้า เอฟ ซี เพียเดี๋ยวพี่แม่หน่องสิปาดให้เบิ้งนะ ป้าพี่น้องบักนาว ปาดให้เบิ้งเบิ้งแม่พี่น้องเบิ้ง บางคนอาจจะว่าเป็นอ่าอะไรนะส้มโอ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะนี่บัดที่นี่แม่หน่องจะพากินน้ำมะนาวก่อนนอน พอว่าวังหันพอค้อนพาแม่หน่องกินข้าว กินน้ำมะนาวให้ถูกต้องคือไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ นี่ นี่ แม่หน่องสิบีบเนี่ยพี่น้องนี่นี่นี่ อุ้ยน้ำเยอะนะนี่อุ้ยหอมมากเลยนะพ่อคอนี่นี่นี่ นี่บีบน้ำลงไปแล้วนะ บีบน้ำลงไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่เกลือนะคะ
นิดหน่อย
ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็คนนะพี่น้องค่ะที่นี่ อันนี้คือกินน้ำมะนาวอย่างถูกต้องนะคะ แต่ถ้าใครมีน้ำผึ้งนะคะ ก็สามารถเอาน้ำผึ้งมาผสมได้นะคะ น้ำผึ้งมะนาวก็จะมีประโยชน์นะคะ ลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดนะคะ ความดันเบาหวานนะคะ ประโยชน์หลากหลายดีเด้ เอฟ ซี นี่น้ำมะนาวนะคะแม่หน่องกับศิลาไล่เกลือ อันนี้คือน้ำต้มสุกที่พ่อคอนเตรียมให้แม่หน่องนะ ถ้าใครมีน้ำผึ้งก็สามารถเอาน้ำผึ้งมาหยดได้จะเป็นน้ำผึ้งผสมมะนาวมือนี้นะน้ำเจ้านี่หวานหวานเพราะว่าพ่อคอนเป็นคนเอาน้ำมาให้แม่หน่องที่นี่กินนะพี่น้องนี่น้ำมะนาวนะคะ นี่แม่หน่องบีบนี่นี่เอาอีกก็ได้นี่นี่เห็นไหมนี่นี่นี่น้ำน้ำเลยนี่ตะกี้นี่ รสเป็นไหนหัวพี่น้องเปรี้ยวกว่ามะนาวธรรมดาเพราะฉะนั้นเป็นบุญเป็นงานงานบุญงานบวชพอดีงานกฐินแม่น้องแม่น้องเสียวไปใส่บุญกฐินเอาใส่ลาบม้วนหาสิแซ่บเพราะว่ากลิ่นของมะนาวนี้หอมชื่นใจหอมหอมพี่น้อง กินหรอเด้อ ยกโป้แถมก้อย น้ำมะนาวที่ถูกต้องคือ ไม่ต้องใส่น้ำตาล อันนี้จะเป็นน้ำเย็นก็ได้น้ำอุ่นก็ได้นะคะ เมื่อกี้แม่หน่องเหยาะเกลือไปนิดนึง อันนี้คือมะนาวยักษ์ ที่แม่หน่องปาดแล้วนี่ค่ะ กลิ่นหอมชื่นใจ ผู้ใดอยากทดลอง มาได้ที่สวนนะคะถามมันบ่เหมือนก่อนเด้อ เนี่ย มะนาวที่ป้าคอนปลูกไว้จ้ามะนาวยักษ์ที่บ้านสวนแม่หน่องนะคะ บ๊ายบาย